Your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older.
โยสวัสดีท่านผู้ชมผู้น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาพบกับรายการ Network Game Play ใช้โปรแกรมอัดแล้วเครื่องอืดมากดูอย่าง อืดเลยตอนนี้ ค้างด้วย อ่ะหนักละ นะครับท่านผู้ชมอาจจะประสบปัญหาว่าอยากเล่น Hand Spinner ผมก็เป็นคน นั้นเหมือนกันครับช่วงนี้มันกระแสกลับมาแล้วครับกับ Hand Spinner ซึ่งท่านผู้ชมสามารถดาวน์โหลดแอปจำลองได้แต่ก็สามารถถ้าอยากหมุนนะครับ ก็สามารถ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Hand Spinner มาได้นะครับเพียงเข้าไปใน Play Store ครับ นี่ นะครับ เจ้าตัวนี้มันคือ พอเข้าไปใน Play Store นะครับให้ท่านผู้ชมพิมพ์คำว่า Hand Spinner นี่ มันก็จะมีอันนี้ครับอันแรกเลยครับ นี่มี spinner แยะก็ติดตั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูผลลัพธ์มันกันครับว่ามันจะเป็นไงรอมันโหลดดิผมเพิ่งโหลดเสร็จตอนถ่ายอ่ะเพิ่งโหลดไม่เสร็จแล้ว กดคำว่า start ครับ ดูดีนะ start สิ นี่นะครับแล้วก็จะมี hand spinner ให้เลือกหลายแบบ ไหนดี อันนี้แล้วกัน เป็นยังไงอ่ะ วิธีนะครับก็ให้ท่านผู้ชม วาง เหมือน hand spinner จริงๆเลยครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับปัดไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้ครับ ได้ครับได้แล้ว แล้วถ้าหยุดก็เหมือน hand spinner ครับ หยุดแล้ว มันหยุดแล้วดิ นี่ก็จะ ก็ถือว่าเจ๋ง เจ๋งมากเลย นะครับถ้าอยากจะเปลี่ยนอันก็กด โอ้ยมาถ่ายทอดสดอะไรตรงนี้ เราขึ้นดาวน์โหลดอย่างนี้จะ คลิปอยู่ด้วย เครื่องกลายเป็นเครื่องที่แบบว่า อืดมากตอนนี้เครื่อง อืดสุดๆเลยครับ เครื่องที่แบบว่า ยังไม่รู้หยุดอัดปะเนี่ย ยังจะมาอีก นะครับก็มาหมุนกัน จริงๆคลิปนี้ก็ได้ชอบคลิปนี้นะครับ อะไรเนี่ย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนละครับสวัสดี